ค่ะศิวนันท์มีดหมอขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ ค่ะวันนี้ก็มีโอกาสได้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้จะมารีวิวมีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลจังหวัดนครสวรรค์ให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ค่ะเรามารับชมความสวยงามของมีดกันเลยนะคะ ค่ะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ค่ะ เก่าเดิมๆเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ ท่านไหนที่มองหามีดหลวงพ่อรุ่งอยู่ก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ค่ะ มารับชมใบมีดกันนะคะ สวยงามค่ะ ค่ะ ด้ามและกันแห้งนะคะ ค่ะ เก่าเดิมๆเลยนะคะ มีดหลวงพ่อรุ่งเดี๋ยวนี้หายากนะคะ ค่ะ เป็นเหล็กที่สวยงามมากค่ะ ค่ะ สันหนาค่ะ มีตะกรุดสามดอกนะคะ มีนาคทองเงินนะคะ ค่ะ สวยงามค่ะ สันหนามากค่ะ ค่ะ สวยงามค่ะ ขนาดเก้านิ้วรวมด้ามและฝักนะคะ ค่ะ พกพาง่ายค่ะ ท่านไหนที่มองหามีดหลวงพ่อรุ่งอยู่ก็ทักทายเข้ามาได้นะคะ ที่ศูนย์หกสามหนึ่งสามเก้าสี่แปดเก้าเจ็ดนะคะ ค่ะศิวนันท์มีดหมอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ ค่ะขอขอบพระคุณค่ะ